เฮ้ย
พูดดิพูด
เฮ้ย มาไงวะเนี่ย
มันใช้ได้นะพูด ถ้านานๆได้เจอทีหรือว่าได้เจอน้อยลงอ่ะ เองจะเปลี่ยนไปไหม
แล้วข้าจะเปลี่ยนไปไหนอะเองเป็นคนคิดมากแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ข้าเป็นคนคิดมากมาตั้งนานแล้วเองลืมหรือเปล่าวะ
<laughs> ไม่
ฮะ
ไม่ใช่โทษทีเมื่อกี้มันเป็นคำพูดติดปากข้า
อ้าวเหรอ
<laughs> ข้าชอบไปพูดกับเพื่อนๆกับคนอื่นนะนี่
ว่าเองเป็นคนคิดมากตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ ก็แบบเวลา คือข้าจะชอบแบบ นี่ข้าข้านี่มันเป็นนิสัยข้าอย่างหนึ่งข้าจะอธิบายให้ฟัง เวลาข้ามีอะไรหรือว่าข้าซื้ออะไรมาแล้วมันดีอะเข้าใจปะ
อืม อืม
เราก็อยากจะแบ่งปันคนรอบข้างให้ให้เขาใช้ด้วยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเติมเกม item นู่นนี่นั่นอุปกรณ์โทรศัพท์เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังอะไรแบบเนี้ยพอเวลาข้าไปขายขายคนอื่นเขาแบบว่าอยากให้ซื้อทั้งที่เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ
อ่ะ
แต่คือแบบว่ามันดีอะอยากให้สิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้ใช้อะไรแบบเนี้ย
อ่ะแล้วไงต่อ
เออแล้วเพื่อนก็จะแบบโอ้โหเปลืองตังค์อย่างงู้นอย่างนี้ข้าก็จะชอบพูดแบบเนี้ย นี่เป็นคนคิดมากแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วเพื่อนก็จะซื้อตามอะไรแบบนี้ข้าก็จะจี้ใช้คำนี้จี้ไปเรื่อยๆ
เองเป็นเซลล์เหรอวะ ทำไมอ่ะ
ไม่ก็คือคำนี้มันใช้ได้ผลไงเวลาแบบโอ้โหมัน
มันไม่ได้ผลกับข้าเพราะข้าเป็นคนคิดมาก
อันนั่นแหละแล้วเองเป็นคนคิดมากแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่เกิดแล้ว
แล้วเองจะคิดเยอะทำไมอะ
ข้าคิดเยอะดิ ไม่มันเป็นอย่างนี้เว้ยเนี่ยถ้าตอนเนี่ยณตอนเนี้ยเรานั่งคุยกันแบบอยู่แบบนี้ใช่ไหมเองอ่ะก็จะพูดตามตลอดว่า ไม่เปลี่ยนไปหรอกข้าก็เหมือนเดิมข้าก็เป็นแบบเดิมแต่พอเวลามันผ่านไปอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปเองเว้ย
ข้าว่าเองคิดมากอะ
ข้าว่าเองอ่ะไม่รู้ตัวว่ามันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
แล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรนี่ข้าถามหน่อยตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันที่ร้านเสื้อผ้าจนทุกวันนี้ข้าเหมือนเดิมไหม
อืม
เออนั่นแหละแล้วคนที่ไม่เหมือนเดิมคือใคร
คือ
คือใคร
คือลุงจำลอง
เดี๋ยวก็เตะหน้าเลยลุงจำลองอะ
อื มนี่เองรู้ไหมว่าข้าเห็นว่าเองเป็นคนใจดีมากเลยนะ เองเป็นคนใจดีที่สุดในเมืองเลยนะเองรู้ปะ
ใจดียังไงอะข้าเป็นคนใจดียังไงไหนบอกมันดิ
ใจดีกับข้าไง
อ่าแล้วข้าจะดีกับคนอื่นหรือเปล่า
เข้าใจปะ
ข้าเองจะดีกับเองกับไอนาแค่นั้นนะ แล้วก็มีพวกพี่จาจัก
อะไรอืมพี่ชาชักเองอะใจร้ายกับเขาที่สุดเลยเองรู้ป่ะเองใจร้ายแบบ
<laughs>
ใจร้ายจนเหนื่อยอะ
ก็นั่นแหละข้าเคยใจดี
เองไม่สงสารเขาเลยเหรอวะ
ข้าก็สงสารแต่ข้าก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยอะคือเขาอยากให้ข้าเอง เขาเห็นข้าเป็นเด็กน่ารักเขาก็เอ็นดูเขาก็อยากให้ข้ามีอาวุธดีๆข้าก็ทำให้ไง
ตรงไหนไหนเองพูดดิว่าตรงไหนที่เองว่าตัวเองน่ารักอะตรงไหน
เอ้าก็เวลามีปัญหาใช่ไหมข้าก็แบบว่า
อืม
ยืดอกรับแทนข้าก็แบบว่าไม่อยากให้คนอื่นมาต้องมาเจ็บตัวเพราะว่าข้าเป็นคนสร้างปัญหาไงหรือว่าปัญหาจากใครก็ตามข้าก็รับไว้คนเดียว
อืม
เออนั่นแหละข้าเป็นเด็กน่ารักพี่ชาชักเขาก็เลยรักข้าเยอะๆเขาก็เลยชอบแบบทำนู่นทำนี่ให้อะ นี่ข้าไม่ได้เรียกร้องเลยนะข้าจะบอกให้
อืมเขาเคยบอกเองเหรอ
ไม่ใช่ข้าคิดไปเอง
เอ้ยคิดได้เองอะดีนะ
A few moments later.
เอางี้เรามาเล่าถึง ความแบบว่าที่คิดทั้งสองฝ่ายดีกว่าโอเคหรือเปล่า
อ้าวอะไรไม่เข้าใจ
ก็แบบว่าตอนนั้นไอ้ตอนนั้นเองกัดกับข้าอย่างกับหมา จำได้เปล่าตอนเจอกันวันแรกอะเองเขี่ยข้าอย่างกับข้าเป็นเห็บมา
เดี๋ยวแป๊บนึง ข้าจำได้ว่า อะไรเองอะแหละที่เป็นคนเข้ามาแบบว่าเองอะด้อมด้อมมองเขาเรียกว่าเองไม่น่าไว้ใจ
แล้วแล้วยังไง
แล้วเองก็มาทำทำตัวเป็นผู้ร้ายอะ
ก็เองมันเองชอบตัดตัดสินคนที่ภายนอกเองเป็นแบบนี้ไงคือหน้าข้ามันทุเรศใช่เปล่า
ตอนไหนไม่ใช่ข้าไม่ได้ว่าหน้าเองเลย
นั่นแหละอ่ะสมมติที่ร้านเสื้อผ้าแล้วยังไงต่อเองพูดมาดิ
เองแกล้งอะข้าจำได้ว่าเองแกล้งเยอะอะ
แล้วยังไงต่อ
ทีแรกข้ากะว่าข้าแค่จะเข้ามาเปลี่ยนชุดแล้วข้าก็จะออกไปเปลี่ยนชุดสนุกสนุกเหมือนเดอะซิมเงี้ย แล้วอยู่ดีก็มีเองนี่แหละ เองไม่ให้ข้าออกออกไปจากประตู
ตอน ก็ตอนนั้นหน้าข้าเห็นเองอยู่ในร้านโคตรนานไม่รู้ทำอะไร
ใช่ปะ ก็เปลี่ยนชุด
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าซักเสื้อผ้าโคตรนาน
เออแล้วเองก็มาว่าด้วยจะมาบอกว่าข้าตัดสินคนภายนอกไม่ได้เพราะเองอะมาว่าข้าตั้งแต่เสื้อกางเกง ทุกอย่างเองว่าข้าทุกอย่างใช่ปะ
อ่าแล้วอย่างแล้วตอนนั้นเองแล้วตอนนั้นเองรู้สึกยังไงในใจรู้สึกยังไงอะ
กระเป๋าข้า แค่ก็จี้ปากอะดิ
จี้ปากยังไงคือข้ามันหน้าหมันไส้ไง
เนี่ย แบบ อะไรวะเนี่ย
อ่าแล้วยังไงต่อ
ข้าจำไม่ค่อยได้แล้วอะ
ก็คือตอนนั้นเองก็คือแบบว่าเกลียดขี้หน้าข้าดิไม่ชอบอ่ะดิ
ข้าไม่ได้เกลียดขี้หน้าข้ารู้สึกว่าเราคุยภาษาเดียวกันได้
ภาษาเดียวแบบไหนอะเล่คุยภาษาอะไรอยู่ครับคุยภาษาเดียวกัน
ไม่ใช่หมายถึงเองเข้าใจไหมคนที่หัวเราะเรื่องเดียวกันอะ
อ๋อ
เออมันไม่ใช่ทุกคนที่จะขำอะไรแบบเดียวกันกับเราไง
อ่าฮะเข้าใจ
ใช่ เองแบบเองเป็นเพื่อนสไตล์ที่ข้าจะชวนไปดื่ม เพราะข้าไม่ชอบให้คนบนโต๊ะเกินสี่คนสามคน
ไปเพื่อ
สี่คน
ไม่ชอบให้คน
เออนั่นแหละ
อ่ะและทีนี้คือหลังจากวันนั้น ข้าก็ขอเบอร์โทรศัพท์เองใช่ไหมเพราะว่าข้าคือจริงๆอ่ะตอนนั้นน่ะข้าเพิ่งมากลับมาใช่ไหมข้าไม่มีเพื่อนเลยข้าไม่มีเพื่อนสักคน
อืม
ข้ามีแต่
ข้าก็ไม่มี
ข้ามีแต่เพื่อนเก่าๆเข้าใจป่ะ
อืม
แต่ทีนี้เพื่อนเก่าๆก็ไม่ค่อยได้ติดต่อเพราะว่าเขาก็ไปมีกรมมีแก๊งกันหมดแล้ว
เนี่ยแล้วรู้จักกันมาถึงตรงนี้เองรู้หรือยังว่าข้าไม่ค่อยชอบให้เบอร์ใครอะ
ก็รู้ข้าก็ไม่ชอบให้เบอร์ใครนั่นทุกวันนี้มีคนขอเป็นสิบโอ้ย
เอง ไม่ต้องพูดเองอะไปที่อู่ไปที่อะไรเองก็พ่นเบอร์ของเองเหมือนเป็นเหมือนเป็นคำอุทานอะเพื่อน
<laughs> ไม่ข้าไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้ว
สามสี่เจ็ดหกเก้าหนึ่งอะไรนะเบอร์อะเบอร์อะไรนะ
สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
เออ
ข้าก็พูดเล่นนะ
ขอบคุณครับสามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
แต่คือเขาก็ไม่ได้ทักมานี่
แต่ว่าเขาก็มีโอกาสทักมาไงแล้วเองจะบอกว่าเองห่วง
ทำไมเองห่วงข้าใช่ป่ะเองห่วงข้าไง
ไม่
อาเส้นน้ำลายอีกแล้วดูดิ
ไม่ถ้าสมมติว่า ถ้าเองตอบไหวเองก็ตอบแต่ข้าแค่ไม่ค่อยชอบตอบข้อความไง
นี่ เอาโทรศัพท์ข้าไปดูป่ะข้าไม่ได้คุยกับใครแล้วเนี่ยมีแต่ไอนามีแต่เองเนี่ย
ไม่
ตอนแรกก็มีคนอื่นนี่นี่นั่นแต่คือ
ไม่เองจะคุยเองก็คุยแต่เองต้องเอามาเล่าให้ข้าฟังด้วยหมายถึงว่า
ก็เล่าให้ฟังนี่ข้าก็เล่าให้เองฟังทุกเรื่องนี่ไง
แต่เองไม่ต้องเล่าทุกคนก็ได้ถ้าเองคุยเกินสิบคนเองเล่าแค่คนที่เองรู้สึกด้วยข้าจะได้รู้ว่าเพื่อนข้ารู้สึกอะไรกับใคร
แต่ข้าไม่ได้รู้สึกกับใครเลยอะดิ ก็ข้าไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครเลยอะ
เองก็พูดได้แต่ว่า
คือคือไม่คือพอเวลาข้าคุยไปประมาณแบบ สักแป๊บหนึ่งอะเองเข้าใจวิธีการคุยแบบสักแป๊บหนึ่งปะคือเราพยายามจะคุยในสิ่งที่เป็นตัวเรา
อืม
แต่คือแบบมันไม่ใช่วันคือได้ผลตอบรับที่เขามาคือแบบเราดูเหมือนเราเป็นรองอะข้าไม่ชอบการเป็นรอง
ทำไมเองชอบคนที่แบบว่าพอเองไปเริ่มไปคุยด้วยแล้วก็ตามเองเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า มันควรจะตอบโต้ในสิ่งที่แบบว่าเราคิดเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบคนนึง ตอบเจ็ดสิบอีกคนตอบสามสิบอย่างเงี้ยมันก็ไม่เฟี้ยวว่ะ
อ่าฮะ
เออข้าก็เลยแบบว่าไม่คุยกับใครแม่งแหละ ไม่อยากเหนื่อย
ก็ลองหาเรื่อยๆอะ
ไม่เอาข้าขี้เกียจคุยเอาเวลาไปเล่นเกมดีกว่า
One eternity later.
นี่มันเช้าแล้วนี่ข้าอยากรู้แล้วเองจะให้อะไรอ่ะ
อ่ะเองอย่ายิ้มนะ
อ่ะอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
แต่ข้ายิ้ม
อะไรวะน้า
ไม่ได้เอา นี่
<coughs>
มาตรงนี้ <laughs> เองตื่นเต้นนะเปล่าข้าโคตรตื่นเต้นเลยอะ เฮ้ยตื่นเต้นเปล่า
ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันมันจะคืออะไร
แล้วเองต้องพูดตลอดนะคะจะได้รู้ว่าเองยิ้มหรือว่าไม่ยิ้มแต่เองห้ามยิ้มใครยิ้มแพ้นะโอเคปะ
<laughs> โอเคข้าจะพูดตลอด
หึ เลขสามใช่ปะ
อืม
เฮ้ยเองเดี๋ยวก่อนข้าซีเรียสแล้ว
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าให้ไปนะ
อืม
ห้ามทำหายเด็ดขาด
อืม
ถ้าทำหายเรื่องใหญ่แน่เข้าใจปะ
อืมอืม
เรื่องใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่แบบ ใหญ่ก่อแตกอะเอาปะ
ไม่นี่ไอไอสีขาวข้ายังเก็บไว้อยู่นะ
อืม จริงเหรอ
ก็แต่บุญหายแล้วก็ไปเก็บใหม่ นะไอ้ก็ดูดิอะเดี๋ยวข้าให้ดูเอาป่ะ
เอองั้นข้าเอายัดตัวให้ดีกว่า
เอาเอามาเอามา ไอ้จะให้ช่อดอกไม้อันใหญ่ๆให้ข้าดิ
ช่อดอกไม้อันใหญ่ๆอะไรอ๋ออันที่เองเคยให้อะ
ช่อดอกไม้แม่ก็ดอกกุหลาบอะมันต้องมีสักชิ้นนะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไรให้ข้าแล้ววะ
นี่
หรือว่าเองให้ดอกสีแดงอะ
อย่าทำหายนะเข้าใจปะอย่าทำหายนะแล้วดูดีๆนะ
แล้วเองจะยิ้มทำไมอะข้าไม่เข้าใจ
ข้าตื่นเต้น
แล้วเองจะยิ้มทำไม
มันให้ไม่ได้ว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊บนึง
อะไรวะ
แป๊บนึงนะ
นี่ค่าเลขสามค่าเลขสามเองก็กิฟมาดิ เฮ้ย
พูดดิพูด
เฮ้ยมาไงวะเนี่ย
มันใช้ได้นะพูด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮียแม่งเฟียวว่ะ
พูด
เฮ้ยมันคืออะไรข้าไม่เคยเห็นเลยอะ
มันใช้ได้นะมันใช้ได
มัน้ใช้ทำอะไรอะมันใช้ทำอะไร
อ้าวเอ็งใช้หรือยังอ่ะเอ็งใช้ยังอะ
นี่มันมันเป็นชื่อไอที่มันเป็นชื่อข้าด้วยวะ
เหรอ
ใช่ป่าวะเออนาลีมันแบบว่ามันมัน
เฮ้ยใช้หรือยังเนี่ยใช้หรือยังลากไปตรงเลขแล้วเอ็งกดหรือยังอ่ะ
มันเขียนว่าฟอน อ่ะข้าจะรู้ก่อนนะ เออมันคืออะไรวะเฮ้ยนี่เองทำยังไงอะมันมีมาได้ยังไงอะ
เอ้ยเปิดเปิดเปิดมันขึ้นหรือยัง
นี่ครับเปิดแล้วข้าเอาไว้ใส่อ่ะข้าข้าใส่ไว้เลขหนึ่งแล้ว
เปิดยัง
โอ้โห
เอ็งเปิดได้ยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วมันเห็นเป็นยังไง
ข้าไม่เห็นอะไรเลย
เอา ทำไมอ่ะ
ก็มันมันเป็นแบบรูปตารางตารางแล้วก็แบบ ขาวๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ล้อเล่นข้าล้อเล่นข้าล้อเล่นข้าเห็นแล้ว
เทเปล่า
ไม่แล้วเองทำยังไงอะเองทำยังไงอะ
ข้าทำที่ไหนล่ะ
อ้าวเองไม่ได้ทำแล้วโอ้โห
เอ้ยมันเก็บยังไงวะ
ไม่ละมันแล้วมันมายังไงอันเนี้ย
ข้าเป็นคนทำรูปแต่ว่าข้าไม่รู้เอามาใส่ยังไงข้าก็ต้อง ทำอะไรแลกกันให้เขาใส่มาให้
แล้วเองทำอะไรอะ
เฮ้ยแป๊บนึงข้าเก็บไม้ยังไงเนี่ย
นี่แล้วข้าจะเอามันออกไปยังไงอะ
เองก็แค่คลิกขวาไง
นี่ข้าข้าข้าจะเก็บเอาไว้ดูตลอดเลยโอเคป่ะ คือถ้าสมมติเองไม่มาเองไม่มาวันไหนคือข้าก็จะเปิดเลย
โอเคเวลาที่เครียดนะ ถูกถูกแล้วก็ถ้าเองมีเรื่องอะไรเองมีเรื่องกระดาก็ด่านะ
นี่แล้วไอ้นาไอ้นารู้เปล่าว่า ไม่ด่าไม่แล้วเองไอ้นารู้เปล่าว่าเองทำให้ข้าอันเนี้ย
ไอ้น้ำไม่รู้
แล้วถ้าสมมติน้องรู้ว่าน้องจะน้อยใจหรือเปล่า
เดี๋ยวข้าทำให้น้องข้างนอก เอ้ยสวัสดีปีใหม่เองยังไม่พูดเลยอ่ะ
Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ขอให้เป็นประเทศเดเดเด
สวัสดีปีใหม่ พูดอะไรอะเองจะห่อลิ้นพูดทำไมอะ
ขอให้เป็นคนที่ดีขึ้นเข้าใจหรือเปล่า
ว่าข้าเป็นคนดีอยู่แล้วข้าเป็นคนดีอยู่แล้ว
ขอให้ข้าด้วยเร็วข้าจะได้รู้สึกมีแรงค่ะ
ขอให้เองเป็น คน เดี๋ยวข้านึกก่อนได้ป่ะ
ขอให้ข้าหายป่วยด้วยขอให้ข้าไม่เป็นโควิดด้วย
ไม่ถ้าสมมติเอาแบบตรงๆข้าขอให้เองเป็นโควิดจะได้ไม่ต้องไม่ต้องไปทำงานไง
อ่า อะไรเองไม่อยากให้ข้าไปทำงานเหรอจ๊ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เหรอจ๊ะเหรอจ๊ะ
ไม่ <laughs>
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม ฮ่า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  ฮ่า